สนับสนุนโดยเชฟโรเลตเหนือกว่าทุกการใช้ชีวิต The New Captiva
มาถึงเมนูที่3 ครับ
เมนูที่สามก็
ครับ
สลัดกุ้ง
เป็นสลัดกุ้ง
สลัดกุ้งครีมร้อน
ครีมนี่คือทำเอง
ทำเองหมดทุกอย่างทำเองหมดที่นี้
โอ้โหนี่คือถ้าเกิดว่าเราไปซื้อครีมหรืออะไรมันออกมาแล้วมันก็ไม่อร่อยก็มีผัก
ใช่ ผักกาดแก้ว
กาดแก้วนะครับก็คือไอหัวใจคืออยู่ที่น้ำสลัด
ครับ น้ำสลัด
ต้องออกรสยังไงครับ หวานหวานมันมัน
หม้อทั่วไปรสของเขาจะจืด
ส่วนใหญ่เขาจะใส่บีบมะนาวครับเนี่ย
บีบของเราใส่มะนาวใส่นมข้น
ข้างในใช่ไหมฮะ
ใส่มะนาวใส่นมข้นแล้วก็ใส่
นมข้น
นมข้นใส่มันให้มันหวาน
อ๋อที่ผมกินเข้าไปนี่คือมันมีนมข้นด้วยครับ
นมข้นแล้วก็มีมัสตาร์ด
โอ้โหตายละ นี่เรากินเข้าไปเราไม่รู้เลยนะครับเนี่ยว่ามีอะไรบ้างแต่รสชาติมาแบบดีมาก อืม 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 เป็นแบบจีนเลย
แบบจีน
ถ้าเกิดว่า กุ้งเนี่ยหรือว่าไอซอสเนี่ยครับเรา ถ้าเราเปลี่ยนเป็นแบบรสอย่างอื่นเงี้ยมันจะไม่อร่อยไหม
ไม่อร่อยสูตรของมันก็คือสลัดครีมร้อนใช่เป็นสูตรมายองเนสแต่ที่กรุงเทพทั่วไปเขาตีเขาใช้น้ำมันสลัดตี
แบบเป็นอย่างนี้เลย อ๋อ
มันจะเหม็นหืน
ใช่เพราะว่าผมทานเนี่ยมันจะ
อย่าหืนหืน
ครีมมันจะเบาๆกว่านี้แล้วมัน
จะหืนหืนนิดหน่อยมันจะจืดคราวนี้เราซื้อมายองเนสมาแล้วก็เราจะมาเพิ่มรสชาติ
อันนี้เราเข้มไปเลย อ๋อ
ตีให้มันเข้มข้นขึ้น
ครับผมอ่ะต่อไปเป็นอะไรครับ
ไส้ทอด
ไส้ทอดโอ้โหนี่ อันนี้นี่คือกัดไปดังกรวบนี่คือได้ยินไปถึงนู่นอ่ะประตูท่าแพ มันกรอบมากๆเลยนะครับผมนะครับนี่ อันนี้คือไส้อะไรครับไส้หมูไส้เป็ด
แต่นี่เราใช้ไส้ใหญ่ ไส้ใหญ่
ไส้ใหญ่ของหมู
ของหมูอ่ะ ใช่เป็นไส้ใหญ่ไส้
จริงๆเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ไส้เนี่ย อันตรายมากเพราะว่าถ้าทำไม่ดีมันเหม็น
มันเหม็นเหม็นมากเลย
มันจะเหม็นมากใช่ไหมฮะเราต้องมาล้าง
ต้องล้างแล้วเสร็จต้องมาลวกเหล้าขาว
โอ้โห เหล้าขาวเลยเหรอ
แล้ว ใช่แล้วก็ไอ้มันที่มันเหม็นคือมันของมันเราจะตัดเราจะเล็มทิ้งหมดมันจะไม่มีเลย ที่อื่นเขาใช้น้ำจิ้มหวานจิ้ม
อืม ใช่ใช่ใช่
ไอ้เราใช้น้ำจิ้มเป็ดปักกิ่ง
ที่อื่นน้ำจิ้มจะเป็นซอสแบบสีแดงๆหน่อย นี่เหรอครับ
ไม่ มันซีอิ๊วหวานเป็นขวดเลยซีอิ๊วหวาน
อืม
ไอ้เราจะใช้น้ำจิ้มเป็ด
กินมาแล้วแบบมันหอมกลิ่นไส้อ่ะมีนิดนึง เพราะว่าจริงๆไส้นี่ทำยากมากเลยนะครับ
กับ
เพราะว่าถ้าทำไม่ดีนี่จบเลยนะครับเลิกเลยกลับบ้านอันนี้ก็คือสั่งจากตลาดมา
แต่ถ้าต้มแบบนี้นะมันแต่ต้มแบบนี้มันเสียไปเยอะ
สดๆเลย
มันเสีย
แต่
ไปเยอะมากเลย
ว่ามันก็ได้ไอ้ตรงกรอบๆเลยแล้วทอดมาแล้วมันจะบางๆหน่อยแต่ว่ากินแล้วอร่อย
ใช่ กิโลหนึ่งนะทำออกมาแล้วเหลือแค่4 ขีดเอง หายไป6 ขีดกิโลนึงอ่ะมันมาเยอะมากเลย
แต่ถ้าเกิดว่าคนทำแบบ เอาแบบว่าปริมาณก็ไม่ต้องตัดไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่ก็ซื้อที่แมคโคร
แต่อันนี้ใช่เพราะว่าอันนี้เราต้องให้มันได้หัวใจจริง
ก็เดี๋ยวนี้ที่นี่แขกดังมากเขานิยมบอกว่าดีกว่ากินหมูหันอีก
ๆใช่
มันหมูหันอะ
ใช่
หมูหันจานตัวละ1,700อะนี่จาน100 กว่าบาท
อันนี้นะกรอบๆเลย
100 กว่าบาท
เหมือนกันจริงๆทำไมที่เนี่ย
บอกกินหมู บอกกินนี่ดีกว่า แล้วหอมกว่าด้วย
มาที่นี่อันนี้ต้องสั่งนะครับ
แต่ต้องสั่งทุกโต๊ะต้องสั่ง
เพราะว่าคือบางคนเนี่ยไม่ชอบกินไส้ เขาก็รู้สึกว่าแบบกินแล้วมันจะเหม็นๆอะไรเงี้ย
กลัวจะเหม็น
ต้องสั่งนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้มาโกจีน สั่งอะไรไส้ทอด
พอเรื่องไส้ทอด
บอกว่าไส้ใหญ่ก็ไส้ทอดเลย
ไม่เมื่อกี้บอกไส้ทอดจบอย่างเดียว
จบเลยโอเคมาเมนูต่อไปครับ
ชื่อของหมูโตเกียว ส่วนนี้เราได้มาจากญี่ปุ่นเพราะเมื่อก่อนผมมาทำงานที่ญี่ปุ่นนะ
หน้าตา สุดยอด โอ้โหเฮี
แล้วก็ไปได้สูตรนี้มา
ยประสบการณ์นี่เยอะมากเลยผมเป็นลูกมือเฮียได้ไหม
<laughs> อย่าอะไรร้องเพลงแสดงหนังรวยเร็วกว่า ทำอาหารนี่เหนื่อยมาก
ผมก็อยากจะทำให้ภรรยาผมทานบ้าง
เพราะอะไรรู้ไหม เวลาขายดีไอ้นู้นก็หมดนี่ก็หมดแขกก็หงุดหงิด
อ๋อนี่อ่ะมีอย่างนี้อีกเหรอ
มีนี่เวลาขายไม่ดีของมันก็เก็บลำบาก
งุนงิดแบบ
อ้าวแขกก็ตั้งใจมาทานนะอันนู้นก็หมดอันนี้ก็หมด
เราปิดร้านไม่ได้ด้วยนะ
ใช่ปิดไม่ได้
มาถึงปุ๊บอ้าวปิดปุ๊บ แทบจะมายืนด่าอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะ
แล้วเวลาขายไม่วันไหนขายไม่ค่อยดีของเหลือเยอะก็เก็บลำบาก
ใช่มันก็ลำบาก
เสีย คุณภาพ
บางทีก็อาจจะต้องโทรสั่งก่อนหรือเปล่าฮะ
ที่นี่ไม่ต้อง
ก็มาเลยมี
มาเลยแต่ที่นี้
สดใหม่ทุกอย่าง
ไม่ผมเก็บของเป็น ผมมีวิธีการเก็บ
มีวิธี อ๋อ
ที่ทำให้ของไม่มีขาดที่นี่
ผมดู
มาเท่าไหร่มีของตลอด
ครับอันนี้ผมดูแล้ว ผมนึกไม่ออกแล้วว่ามันคือรสชาติจะออกมาเป็นยังไง
เพราะชื่อของนี่
ซอสมัน
ก็ต้องลองทานดูก่อนแล้วก็
เหมือนกับว่าเวลาเฮียผัดเนี่ย ใช้เวลานานนะ ใช่ไหมค่อยๆให้มันซึมเข้าไปในเนื้อ
ใช่ ต้องมาทอด
เพราะว่าผมขอชิมก่อนนะว่ารสชาติจะออกเป็นยังไง
ครับ
เปรี้ยวๆหวาน
ใช่เป็นซอสญี่ปุ่น
ๆมีซอสญี่ปุ่นด้วยเหรอครับ
ก็ต้องใช้เสียงญี่ปุ่นตี
โอ้โห
ใช้เสียงญี่ปุ่นแล้วก็พวกซอสเปรี้ยวตี
เฮียนี่ซ่อนเขี้ยวเล็บไว้หลายอย่างมาก นี่ใครจะมาทำเป็นแบบว่าเรียนแบบนี่ไม่รู้เรื่องหรอก หรือเฮียท้าให้เรียนแบบเลย ทำไม่ได้อย่างเฮีย เฮียยิ้ม โอ้อันนี้ รสชาติอยู่ผมชิมมาไม่เหมือนกันนะครับก็แตกต่างกันไป
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ออกเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็มีเค็มๆมีหอมซอสญี่ปุ่นหน่อย
ใช่ แล้วก็ตัวซี่โครงนี่เราจะหมักเครื่องเทศ ไอ้ตัวซี่โครงมันนะเราจะหมัก
หมักเข้าไปก่อน
เอาหมักเข้าไปก่อนใส่รสชาติไปเรียบร้อยเลย จะมีพวกผงกะหรี่พวกเครื่องเทศอ่ะ
ผมทานแล้วผมรู้สึกได้กลิ่นอยู่
กินผงกะหรี่
แล้วถ้าเกิดถามของเฮียนะครับเคล็ดลับการทำอาหารจีนนี่คืออะไรบ้างครับ
ความรับผิดชอบอันดับหนึ่งเลยต้องหัวใจ
คนมาทานเขาอยากได้อะไรก็ต้องรู้
ฝีมือนี่นะ กุ๊กร้อยคนนะตัดทิ้งกันไม่ห่าง
นี่
ทิ้งกันไม่ห่างทุกคนมีฝีมือหมด
แต่ต้องมีอะไร
เนี่ยต้องมีรับความรับผิดชอบ
อย่างเช่นอะไรครับเฮีย
เช่นการเวลาการเก็บของ
อ๋อ
การหมักของ
พวกนั้นนะครับต้องมี
ต้องมี
แหมวันนี้ต้องขอบคุณพี่วิไลนะครับแล้วก็เฮียงี้นะครับที่แนะนำอาหารอร่อยๆพวกเรานะครับยังไงชาวเชียงใหม่นะครับหรือชาวกรุงเทพหรือใครก็ได้ครับถ้าเกิดแวะมาที่เชียงใหม่
ครับ
ก็มาที่ร้านโฮจีน
ครับ
นะครับอยู่ตรงถนนมหิดล
อยู่ตรงข้ามไม่หิดลอยู่ตรงข้ามเชียงใหม่แลนด์หมู่บ้านเชียงใหม่แลนด์
ตรงข้ามเชียงใหม่แลนด์
ครับ
โอ้โหเอาละครับ
ใกล้ๆสะพานแม่น้ำปิงเนี่ยค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วนะครับอันนี้คือเป็นตัวอย่าง5 เมนู
ครับ
ที่เฮียบอกว่าน่าจะสั่งนะครับแล้วก็มีอีกหลายอย่างนะครับอีกตั้งเยอะแยะ
โอ้ย มีตั้ง 40-50 อย่าง
คือเอางี้ดีกว่านะครับใครอยากทานอาหารจีนทุกประเภท
ครับ
มาที่นี่ แม้ได้ไม่มีเมนูเนี่ยเฮียทำได้ไหม
รับรองไม่ผิดหวัง ทำได้หมด
อย่านะครับเฮียท้าแล้วครับ
爱你暧昧，爱你深邃，爱你推理小说般的氛围，想懂你没造诣的人不配，只有我 OK。爱你多次，爱你善变，爱你旁的女郎般的危险，但我就迷恋你致命的美，做你的 X-ray 透视你，无需叠对叠这爱情的游戏。